รำลึกเหตุการณ์วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กะทูนวิปโยค เมื่อธรรมชาติเอาคืน กับเสียงร่ำไห้ ของคนพิปูน สวนยางสวนผลไม้ไร่นาเสียหาย ผู้คนสูญหายพลัดพราก จากกันไปกับสายน้ำ ดินโคลนลากต้นไม้ มาปะทะทำลายทุกอย่าง ที่ขวางหน้า หนักที่สุด โคลนถล่มหายไปทั้งหมู่บ้านที่ตำบลกะทูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนวันเกิดเหตุ สามถึงสี่ วัน ได้เกิดพายุดีเพรสชั่น มีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน ทำให้พื้นดินบนเชิงเขา ที่ชาวบ้านขึ้นไปป้านขึ้นไปปลูกยางพารา หมดขีดความสามารถในการอุ้มน้ำเอาไว้ได้อีก เมื่อมีฝนระลอกใหญ่ตกเพิ่มเติมลงมา ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงทำให้พื้นที่บางส่วน พังทลายลงมาในรูปของโคลนถล่ม พร้อมกับต้นไม้เดิมและต้นยางพารา ไหลทลายทับถมลงมา พื้นที่ลาดชันบางส่วน แม้จะแข็งแรงรับน้ำหนักตัวเอง ได้พอควรอยู่ก่อน ก็ไม่อาจรับน้ำหนักโคลนและท่อนไม้ ที่ไหลทะลักเพิ่มยกกำลังสองเอาไว้ได้ บ้านเรือนถูกทำลายมากมายในพริบตา ขอบคุณเจ้าภาพ รำลึกเหตุการณ์วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กะทูนวิปโยค เมื่อธรรมชาติเอาคืน กับเสียงร่ำไห้ ของคนพิปูน สวนยางสวนผลไม้ไร่นาเสียหาย ผู้คนสูญหายพลัดพราก จากกันไปกับสายน้ำ ดินโคลนลากต้นไม้ มาปะทะทำลายทุกอย่าง ที่ขวางหน้า หนักที่สุด โคลนถล่มหายไปทั้งหมู่บ้านที่ตำบลกะทูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนวันเกิดเหตุ สามถึงสี่ วัน ได้ ได้เกิดพายุดีเพรสชั่น มีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน ทำให้พื้นดินบนเชิงเขา ที่ชาวบ้านขึ้นไปปลูกยางพารา หมดขีดความสามารถในการอุ้มน้ำเอาไว้ได้อีก เมื่อมีฝนระลอกใหญ่ตกเพิ่มเติมลงมา ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงทำให้พื้นที่บางส่วน พังทลายลงมาในรูปของโคลนถล่ม พร้อมกับต้นไม้เดิมและต้นยางพารา ไหลทลายทับถมลงมา พื้นที่ลาดชันบางส่วน แม้จะแข็งแรงรับน้ำหนักตัวเอง ได้พอควรอยู่ก่อน ก็ไม่อาจรับน้ำหนักโคลนและท่อนไม้ ที่ไหลทะลักเพิ่มยกกำลังสองเอาไว้ได้ บ้านเรือนถูกทำลายมากมายในพริบตา ขอบคุณเจ้าของข้อมูลรูปภาพ